ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณอีก
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลง intro นะครับ intro ของเพลงคนหลงทางนะครับ เพลงนี้เทคนิคที่ใช้ก็คือ เอ่อ octave นะครับ octave ก็คือการเล่นโน้ตเดียวกัน แต่คนละระดับเสียงนะครับ ตัว C ตัวนี้ผม drop สายเป็น E flat นะครับ เราเล่นที่ คีย์ C ตัว C นะครับ เทคนิคในการเล่นเทคนิคนี้ก็คือ การอุดสายที่ไม่ได้ใช้ ที่ผมก็เอานิ้วโป้งมาช่วยอุดสายหกเพื่อไม่ต้องการเสียงของสายหก คือมันจะมีเสียงแต่ว่ามันจะสั้นมาก จนทำให้เสียงที่เรากดเนี่ยมันเปล่งทับออกมา คือถ้าตีหกสายมันก็ไม่ได้ยินเสียงสายอื่น นอกจากสายที่เรากดไว้นะครับ แต่จริงแล้วมันออกมานะ แต่ว่ามันออกมาแค่เสี้ยววินาทีเดียวแล้วมันก็หายไป สู้เสียงที่มัน ที่เรากดไม่ได้นะครับ เราก็เลยได้ยินเฉพาะเสียง ที่กดไว้นะครับอ่ามาเริ่มจะดูนะฮะผมจะบอกโน้ต ที่ตัวเริ่ม ตัวนี้จะกดที่สายห้านะครับ นิ้วก้อยกดที่สายสาม ห่างกันสองช่องนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตตัวเดียวกัน แล้วเราตั้งมือไว้ให้แข็งนะครับ ข้อข้อข้อนิ้วเราล็อกไว้นะฮะ เวลาเลื่อนมันจะได้ง่ายนะ ต่อมา D E G แล้วก็ตัว B ช่องที่สองนะครับ C D E รอบแรกนะครับ อ่าทวนใหม่นะครับ รอบสองนะครับ C เอ้ย C D E G ช่องที่สิบนะครับ F G G sharp G แล้วก็เล่นอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายนะครับ ไล่ไหลกลับมาเป็น F E D B C พูดง่ายๆว่าในสเกล C มันมีโน้ต C D E F G A B แค่นั้นเองฮะ เนี่ย C D E F G นะครับ แต่ในเพลงนี้จะมีตัว G sharp เข้ามาด้วย เป็นโน้ตนอกสเกลนะครับ ก็ถ้าเราจำช่องได้มันก็จะง่ายทำเสียงเอานะครับ แล้วก็ฝึก ทีนี้จังหวะที่เราใช้ตีผมจะตีเป็น สี่จังหวะเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณอีกครั้ง อ่า ก็จบสำหรับ intro เพลงนี้นะครับ ลองฝึกดูเทคนิค octave ครับผม สวัสดีครับ